เราเล่นผ่านแอปใช่ไหมเนี่ยเราเล่นได้หมดเลยไฟสเต็ปธรรมดาเอาจริงมันก็ลูกเล่นเยอะแล้วนะ ไฟสเต็ปธรรมดาเอาจริงมันลูกเล่นเยอะแล้วนะเนี่ยมันมีหน้าแรกเนี่ยพี่หน้าแรกก็สามารถเล่นได้หมดแล้วเนี่ยมันเล่นได้แบบไม่จำกัดเลยพี่ อันนี้ไฟค้างสำหรับที่เข้าด่านแล้วก็ตั้งโหมดเป็น ไฟหรี่สีแดงปกติก็ได้สีเขียวสีอะไรก็ได้ตั้งหมดเลยหรือว่าจะเป็นแบบเซตเองก็ได้เซตสีเอง เนี่ย อันนี้หน้าแรกนะมันมีทั้งหมด3หน้าแล้วครับหน้านี้เป็น180 สเต็ปครับพี่ครับเดี๋ยวผมขออธิบายทีละขั้นทีละตอนนะพี่นะผมขออธิบายทีละขั้นทีละตอนนะพี่นะ นี่ฮะอันนี้เป็นแบบ180 สเต็ป180 สเต็ปครับพี่แล้วแต่พี่ชอบเลยครับชอบสเต็ปไหนนะ เนี่ย160 70 178 180 สเต็ปนะครับสามารถปรับความสว่างได้ เนี่ย ความสว่างลดสว่างลดจนดับเลยก็ได้เนี่ยเห็นปะ แล้วสมมุติว่าเนี่ยสมมติว่าไฟที่มันไหลๆอยู่ บีดเร่งความเร็วเห็นปะ สามารถเร่งความเร็วความที่มันเคลื่อนไหวอยู่อะเร่งความเร็วได้ช้าได้ ช้าแบบยืดๆเลยก็ได้เนี่ย อันนี้คือหน้าที่2หน้ากลาง ต่อมาหน้าที่3ก็คือเป็นโหมดสำเร็จรูป เป็นสเต็ปสำเร็จรูปนะฮะ นี่ฮะ เรากดไปตามรูปเลยมันก็จะเล่นตามรูปที่เราเลือกเลย เนี่ย ไฟป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะไรของเขานะ เนี่ย ปรับองศาก็ได้ แล้วแต่จะปรับองศาให้ไฟวิ่งไปจุดไหนก็ได้อันนี้คือไฟสเต็ปนะครับอันนี้คือไฟสเต็ปนะอันนี้คือไฟสเต็ปนะครับไม่ว่าจะเป็นสเต็ปเต็มระบบหรือว่าสเต็ปไม่เต็มระบบก็จะมีฟังก์ชันนี้หมดเลยนะ ก็จะมีลูกเล่นแบบเดียวกันหมดเลย ไฟสเต็ปนะครับที่เต็มระบบและไม่เต็มระบบนะครับก็คือเวลาเราเล่นไฟหรี่เนี่ยมันสามารถเล่นสเต็ปเดียวกันได้หมดเลยนะครับแต่ว่าไฟสเต็ปที่เต็มระบบก็คือมันจะสามารถเล่นตามไฟรถได้อย่างเช่นเนี่ยฮะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยว มันก็จะเล่นตามไฟเลี้ยวได้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บมันก็เล่นอย่างเงี้ย เลี้ยวขวามั่งใช่ปะ มาก็แล้วก็ ไฟสเต็ปเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวใช่ไหมมันก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้อีก ผมมีปุ่มกดนี้ไปให้นะทุกคันนะครับมาติดตั้งที่หน้าร้านนะพี่นะ อันนี้คือสเต็ปเลี้ยวนะเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็พาหมาก เนี่ยเป็นอันนี้คือสเต็ปพาหมากที่พี่ๆหลายๆท่านน่ะ ถามหากันอยู่นะ เป็นสเต็ปสีอ่ะเนี่ยเขาเรียกสีอะไรสีไฟจราจรเหรอ สีรถพยาบาลหรือว่าสีไฟตำรวจอะไรวะเนี่ย อันนี้เป็นสีที่ อะไรนะ ของใครใครมาให้ ขอบใจจ้ะเอาไว้วางไว้ตรงนี้กัน นะอันนี้เป็นสเต็ปที่พี่ๆหลายท่านนะครับตามหา